ครับในในเรื่องของปรัชปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในความเห็นผมนะครับผมคิดว่า อยากให้ <coughs> พวกเราดูว่าแท้ที่จริงเนี่ยในใน วิถีชีวิตยุคปัจจุบันเนี่ย หลายๆสิ่งหลายๆอย่างดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งจำเป็นนะครับแต่ว่าให้ลองดูจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันมันเป็นมันดูเหมือนจำเป็นมากกว่านะทั้งที่จริงแล้วคือมันไม่จำเป็นเพราะว่า ใน ยุคปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของธุรกิจก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยหลายสิ่งหลายๆที่หลายๆอย่างเนี่ยมีวิธีการที่จะทำให้เรา นึกว่าหรือเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็น นะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเนาะ ครีมฟอกหน้าขาวจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยเป็นคนที่ผิวผิวเข้มผิวคล้ำ นะฮะไม่จำเป็นจะต้องไปทำตัวให้ขาวเหมือนฝรั่งเขานะครับ อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าในส่วนของเกษตรกรเองเนี่ยนะฮะหลายๆครอบครัวเนี่ย เป็นเกษตรกรเป็นผู้ผลิตอาหารเลี้ยงโลกแต่กลับกลายเป็นว่าไม่ยอมผลิตอาหารเลี้ยงตัวเองแล้วก็ต้องไปซื้อ นะซึ่ง เสียทั้งเงินเสียทั้งสุขภาพครับเพราะว่า พืชผักต่างๆที่เราไปซื้อนั่นน่ะเราอาจจะไม่สามารถแน่ใจได้ว่ามันปลอดภัยสักแค่ไหน นะครับ อันนี้ผมคิดว่าในแง่ของวิถีชีวิตของทั้งสองส่วนเนี่ยนะฮะตัวอย่างง่ายๆสั้นๆแค่นี้เนี่ย คิดว่าพวกเราถ้าเรามองเข้าไปลึกๆจริงๆเนี่ยเราจะเห็นว่าอันไหนจำเป็นอันไหนไม่จำเป็นนะอันไหนดูเหมือนจำเป็นซึ่งมันเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยผมเชื่อว่าพวกเราแยกแยะได้ครับผม